สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สงครามอิสราเอล-อิหร่านนะครับจะไปไกลแค่ไหนเมื่อผู้นำสูงสุดประกาศนะครับจะล้างเทลอาวีฟให้ราบนะครับ การขู่กันไปมาระหว่างอิสราเอล-อิหร่านถึงการโจมตีกันและกันเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับและตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาเกิดขึ้นเมื่อเกือบ2ปีที่แล้ว จนมาถึงโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับที่ทางอิสราเอลขู่จะทำลายบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านมาอย่างต่อเนื่อง แต่อิหร่านนะครับก็ขู่กลับนะฮะว่าให้ระวังการโต้ตอบกลับหากอิสราเอลทำเช่นนั้นนะครับหายนะเนี่ยจะมาเยือนอิสราเอลอย่างแน่นอน ซึ่งเห็นได้จากถ้อยแถลงของผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับคาเมนีนะว่าบางครั้งเนี่ยเหล่าผู้นำของระบอบปกครองไซออนิสต์ข่มขู่พวกเรา ซึ่งพวกเขานะครับ นะขู่พวกเราด้วยการโจมตีทางการทหารแต่ข้าพเจ้าเนี่ยเชื่อว่าแม้แต่พวกเขาก็รู้ดี ด้วยตัวของพวกเขาเอง และถ้าหากพวกเขาไม่รู้พวกเขาก็ควรจะรู้นะว่าถ้าหากพวกเขาสร้างความผิดพลาดสาธารณรัฐอิสลามนะครับก็จะทำลายเทลอาวีฟและไฮฟาเนี่ยให้ราบ ในวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนะครับ 68 นะทางอิสราเอลนะครับได้โจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับและได้สังหารนะผู้บัญชาการของ IRGC นะไปถึง 3 นายนะครับระดับนายพลนะครับรวมถึงนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อาวุโสของอิหร่านไปอย่างน้อยนะครับ2ราย และสร้างความเสียหายนะครับแก่อิหร่านนะครับเป็นวงกว้างนะครับ จนมีวิดีโอนะครับที่เป็นไวรัลนะออกมานะ ก็ย้ำถึงนะครับนะคำสาบานของผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับคาเมนีนะว่า จะลบล้างเทลอาวีฟนะครับและไฮฟานะปรากฏออกมาอีกนะขณะที่อิหร่านนะครับเริ่มต้นนะปฏิบัติการ ตอบโต้เอาคืน จนกระทั่งนะครับในเช้าวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 68 เนี่ยนะครับอิหร่านก็มีการระดมยิงขีปนาวุธนะครับตามข่าวเนี่ยกว่า 200 ลูก ถล่มเทลอาวีฟนะครับแล้วก็กรุงเยรูซาเล็มในปฏิบัติการที่ชื่อว่า True Promise 3 นะครับ หรือว่าปฏิบัติการคำมั่นสัญญาครั้งที่ 3 นะครับซึ่งเชื่อได้ว่า สงครามระหว่างอิสราเอล-อิหร่านนะครับ นะเรียกว่า มันแค่เป็นพึ่งนะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็น่าจะยังมีการโจมตีโต้ตอบกันไปมานะครับอีกหลายระลอกนะครับ อาจยาวนานเป็นหลายสัปดาห์ถึงอาจจะนับเป็นหลายเดือนเลยก็อาจเป็นไปได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะพังก่อนนะพังแค่ไหนนะเราต้องติดตามดูนะกันต่อไปนะครับ เพราะว่าสงครามครั้งนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นสงครามตรงเลยแหละ ก็น่าเป็นสงครามใหญ่เหมือนกันเนาะแล้วมันเป็นสงครามแห่ง เกียรติยศและศักดิ์ศรีอะนะพูดง่ายๆเขา เอาอาวุธมายิงใส่แผ่นดินนะบ้านเกิดนะเพราะฉะนั้นถ้า ผู้ที่ถูกนะยิงเนี่ยไม่โต้ตอบใช่ไหมมันก็ เหมือนสงครามของประเทศชาติอะของเกียรติภูมิประเทศนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้จบง่ายเว้นแต่ว่านะ ใครพังเสียหายหนักก่อน พูดง่ายๆก็คืออาจจะสู้ไม่ได้ก็จะเรียกร้อง นะการพูดคุยเจรจานะตกลงกันก็เป็นไปได้นะครับหรือใช้วิถีทางการทูตนะเพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ยนะเข้ามาช่วยนะในการ ตกลงเจรจานะเพื่อยุติสงครามเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้มันยังพังไม่พอนะต้องรอจนกระทั่งว่า มันโต้ตอบกันไปมานะครับอีกหลายระลอกนะครับก็ต้องดูว่าอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ย นะใครมันจะเสียหายกว่ากันนะถ้าเสียหายมากก็ต้องยอมตกลงเจรจานะครับก็ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ย ก็บอกว่าเป็นกลางนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่า ช่วยอิสราเอลอยู่เหมือนกัน เหตุเพราะว่าเมื่อทางอิสราเอลโจมตีอิหร่านนะครับไม่เห็นสหรัฐจะไปช่วยสกัดกั้นนะแต่พออิหร่านโต้ตอบเอาคืนอิสราเอลสหรัฐไปสกัดกั้นขีปนาวุธนะครับของทางอิหร่าน ที่จะโจมตีอิสราเอลนะครับมันก็ดูแล้ว มันก็ไม่ค่อยแฟร์ ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะฮะ ถ้าวางความเป็นกลางจริงเนี่ยมันต้องสกัดของทั้งสองฝ่ายหรือไม่สกัดของทั้งสองฝ่ายนะครับติดตามต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ